ฟังคำถามจากน้องณิรินลูกสาวหนิงปณิตางานนี้ทำเอาคนเป็นแม่ทำตัวไม่ถูกพูดไม่ออกและไปไม่เป็น กันเลยทีเดียวเรียกได้ว่าเป็นคู่คุณแม่คุณลูกที่แสนจะน่ารักสุดๆสำหรับหนิงปณิตาและลูกสาวสุดที่รักน้องณิริน ที่ทั้งคู่มักจะออกไปเที่ยวไปทำกิจกรรมต่างๆด้วยกันอยู่บ่อยๆ อีกทั้งเพิ่งจะผ่านมรสุมดราม่าชีวิตคู่ครั้งใหญ่มาหมาดๆที่เจ้าตัวได้ออกมาพูดถึงปมปัญหาครอบครัว และเรื่องที่เกิดขึ้นอีกทั้งยังเผยถึงเรื่องการหย่ากับสามีจินจรินและยอมรับว่า สิ่งที่เป็นห่วงที่สุดคือลูกสาว น้องณิรินตั้งคำถามเกี่ยวกับแม่หนิงแบบนี้ ล่าสุดแม่หนิงก็ได้ออกมาโพสต์วิดีโอลงติ๊กต็อกส่วนตัวพร้อมระบุแคปชั่นว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยม save แม่ด้วยลูก ซึ่งภายในคลิปน้องณิรินและแม่หนิงก็ได้ควงแขนกันไปทานปิ้งย่างกันอย่างอร็ดอร่อย ซึ่งระหว่างที่แม่หนิงกำลังนั่งปิ้งเนื้ออยู่หน้าเตานั้นน้องณิรินก็เกิดตั้งคำถามเพื่อถาม แม่หนิงเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามไว้ว่าหมามีขาหนูขอถามมามีหมามีห้ามโกรธหนูนะคะ มามีกินปิ้งย่างใช่ไหมคะแล้วแบบมันร้อนควันมันขึ้นหน้าแม่โบท็อกกับฟิลเลอร์แม่จะละลายไหมคะ แล้วซิลิโคนตรงจมูกแม่มันจะละลายไหมคะหลังจากจบคำถามแม่หนิงถึงกับทำตัวไม่ถูก ไปไม่เป็นเลยทีเดียวเรียกได้ว่าเป็นการเรียกเสียงฮาให้กับแฟนๆกันอย่างมากมายเลยทีเดียว